อย่าเข้าใกล้ผม
พี่ว่า พี่ว่าพี่กระเทเหมือนกัน
อุนจิอย่าเข้ามาใกล้ผม
<laughs> น่าเกลียด <laughs> เฮ้ยครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits อีกแล้วนะครับและในคลิปนี้นะครับก็กลับมาอีกแล้วสำหรับคอนเทนต์สุ่มผลตามสูตรคนดูใจเกเรนะครับมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้ผลอะไรไปฟาร์มกันนะครับถ้าเสียงแหบๆต้องขออภัยนะครับยังเป็นโควิดไม่หายนะอ๋อ มาถึงก็โชว์เหงาเลยวันนี้เราก็มากับโก้นะครับมีคนดูบอกว่าให้ผมคิดถึงพี่โก้มากเลยครับนะเพราะว่าโก้ไม่ค่อยได้มานะครับติดเรียนนะครับประมาณนั้นแล้วก็โก้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับนอนดึกไม่ได้นะครับประมาณนั้นนะครับผมก็เลยอัดคนเดียวหลายคลิปนะครับแล้ววันนี้ก็กลับมาละโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มคลิปกันเลยละกันนะครับผู้ชมท่านไหนนะครับกำลังมองหาร้านเติม
มีคนบอก
Robux rate สุดคุ้มเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Crystal Shop นั่นเองทางร้านเนี่ยมีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นะครับที่สำคัญนะครับทางร้านเนี่ยจะมีบริการ gift item map Blox Fruits King Legacy แล้วก็ map ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหา ไอ ดี ไว้เล่นสัก ไอ ดี หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันหรือว่า ไอ ดี เทพเนี่ยทางร้าน Crystal Shop ก็มีนะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับเพราะว่าทาง Crystal Shop เนี่ยยังมี Roblox code มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Face Code หรือว่าเป็น Toy Code นะครับก็สามารถมาสุ่มมาเลือกซื้อมาใช้บริการกันได้เลยนะครับและแอดมินเนี่ยก็ยังบริการดีแล้วก็ตอบแชทไวมากๆเลยนะครับเพราะงั้นอย่าลืมนะครับ Crystal Shop เปหน่อยดิมาทั้งทีเปเรือพี่หน่อยดิ
แม้มีพันเดียวไม่ใช่
เฮ้ยพี่มีอยู่สี่หมื่นให้พี่เปไหมโอ้โห
ละ ปีละ
โอ้
อะไรเนี่ย
<laughs> โคตรน่าเกลียดเลยโอเค
ลำละ ลำละสามล้าน
เรือแพงนะเนี่ยโก้รู้ป่ะ
เอ้ยสปีดโบ๊ท
<laughs> โอเคพี่ก็ได้คัดมาแล้วแหละว่ามีสูตรอะไรบ้างนะแต่ละสูตรนี่แบบ <laughs> เหนื่อยมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปที่เกาะลิงก่อนนะครับมีคุณผู้ชมบอกเสียงผมมันแปลกๆนะครับเป็นไข้หรือเปล่าใช่ครับเป็นโควิดมาเกือบอาทิตย์แล้วฮะยังไม่หายนะก็คือยังมีไอกับเจ็บคออยู่นะครับนะก็คือไม่ต่างจากเดิมเอาง่ายๆนะครับ
นี่พี่ เฮ้ยเอ้ยข้างหน้ามีพระเลยมีพระกำลังทำ
เฮ้ยวันนี้วันนี้ต้องโชคดีแน่เลยเจอพระ
เราต้องใส่พี่ใส่บาตร
<laughs> กลัวผีใส่พระก็
เฮ้ย เฮีย
โก้อะไรนะแล้วก็
พี่
เชด โคตรเท่เลยพี่ โอเค
ไป
เราสุ่มผลเลยดีกว่าเสียงใครมันเดินตามมา
ไปปะ
ไม่เคยเห็นพวกเราแล้วสิ
อย่า
<laughs> มันตีเราไม่ได้หรอกโอเคสูตรแรกก็คือให้โก้เนี่ย เอาทำไมมันเป็นสูตรของโลกสองไม่เป็นไรนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ใช้ที่โลกหนึ่งแล้วกันโก้เดินวนรอบคนสุ่มจากทางซ้ายไปทางขวาหมุนซ้ายขวาซ้ายไปขวาซ้ายก็คือทางนี้นี่นี่ทางนี้ ทางนี้ปอบ <laughs> ห้ารอบ <laughs> เอา ฉลาดเอาห้ารอบห้ารอบสี่
ครบยัง
แล้วก็อีกรอบหนึ่ง ห้าพอพอพอแล้วก็กระโดดบนหัวคนสุ่มสองรอบ เออหนึ่งสองเออพอละพอละแล้วก็ลองสุ่มดิโอเค
นั่นไง
<laughs> โอเคของพี่ก็กระโดดสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวิ่งรอบคนสุ่มสองรอบ
โอ้ โคตรเหนื่อยใจกัน
หนึ่ง
เลย
<laughs> ระเบิดเนี่ยสองรอบแล้วก็วิ่งลงบันไดสี่รอบ ว้ายลำบากจริงเลย <laughs> ชั้นแรก ชั้นแรกด้วยนะโอเคหนึ่ง โอ้ยสภาพสอง สาม
ลำบากใช่ไหม
สี่เฮ้ยชีวิต
อ่ะ
<laughs> ลำบากลำบนโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับว่าจะได้ผลอะไร เฮ้ยโก้ทำไมแถวนี้เบคอนมันเยอะจังเลยวะการแต่งตัวเป็นผู้เล่นใหม่เฮ้ย
เลย เฮ้ยเปิดทีด้วยว่ะ
<laughs> เก๋าขนาดนั้นเลย
เฮ้ย ไม่เขาขนาดนั้นเลย
New Style Newbie Style สไตล์ผู้เล่นใหม่
เอาดิเอาดิซุ่มดิซุ่มดิซุ่มดิ
โอเคเราลงมาข้างล่างดีกว่าไหมโก้โชว์ดิโก้โชว์ก่อนเลยโก้โชว์ก่อนเลย
เอาพี่สมแล้วเหรอ
สมแล้ว
ใช่เราต้องผมชมมาหลายครั้งแล้วว่า
เออเอาพี่โชว์ก็ได้
ผมชมมาหลาย
<laughs> หนึ่งสอง <laughs> ผลคืนชีพผลโสกัง
พี่มา
ก็ล่ะ ผลสปริงแน่เลยทรง
ไม่ได้ไม่ได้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 
โอ้ผลอย่างดี
มากินละกินละ
โอ้น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่เกาะแรกแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องใส่โค้ดกันนะ
ครับ น้ำ
<laughs> ก็ก็งูเงี้ยวเขี้ยวขอ
มันเงี้ยวเกี้ยวมันขอแล้ว
นี่ไง <laughs> พี่ลวนนะวันนี้พี่ลวนนะ
แรกกลับไปก่อนแรก
ไป กลับเกาะแรกนะครับเพื่อที่จะไปฟาร์มนะโอเคมาถึงแล้วนะฮะ ก็ขอเซตหยอนะ
พี่ไม่ได้เปิดได้ฟังไอ้คลิปที่ผมส่งให้เหรอ
น่าเกลียดโอเคผมจะฟาร์มนะครับโดยที่ตอนแรกน่ะสามารถใช้มือฟาร์มได้ก็ <laughs> เราต้องทำทุกอย่างด้วยมือตัวเองใช่ไหม
ใช้มือในการห้าวันนั่นแหละ
ของกูแม่งโลเกียฟาร์มใหญ่กว่าพี่อีก
อ่ะแต่มันไม่โลเกียนะมันโดนมันตีผมเข้า
ดูดิดูพี่ดิ ทนทุกข์ทรมาน
มันตีผมเข้า มันตีผมเข้า
นี่ โคตรแรง damage
เกิด
เอ้ามอนหายหมดเลยอ่าฮ่า
ดีใจเลย
อ่าฮ่าอยู่นี่เอง <laughs> น่าเกลียดแล้วก็แบ่งกันก็ไม่แบ่ง
ไม่ ผมผมผมลากมาแล้วผมต้องให้ผมดิ
น่าเกลียด
ไม่พอได้หรอพอได้ผมความได้ป่ะผมความได้
โอ้ก็ฟาร์มง่ายกว่าพี่อีก
อ่ะเข้าใจคนที่คนที่ฟาร์มมือของผมปะคนที่ไม่เคยได้ผลโลเกียของผมปะ
ไม่ไม่เข้าใจ
หืม
<laughs> ไม่อยากเข้าใจด้วย
<laughs>
โอ้โหแล้ว skill
ลึกซึ้ง
อืม
โอ้ก็ยังดีกว่าที่ไม่ใช้ระเบิดอ่ะมันมันผมสามสี่คลิปที่แล้วอ่ะ
โอ้ไม่เอาอ่ะผลระเบิดดีกว่าเยอะเลย
อ๋อไปซื้อมาดิขายอยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> หยอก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 
นั่นนั่น
อันนี้คือถ้าพี่ไม่มี
นั่นนั่น
skill V คือพี่จะไม่สามารถคืนชีพได้ใช่ไหมเอ้ย skill X อ่ะใช่ป่ะ skill C นี่
กิวซี
skill C เออ คือถ้าพี่ไม่มีพี่ก็คืนชีพไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่มันจะไม่สามารถ ใช่พี่ต้องมี skill C ถึงจะคืนชีพได้
<laughs> เหี่ยวแล้วพี่ <laughs> เหี่ยวเลย
อืม เดี๋ยวแล้วผมรู้สึกสบายมะ
<laughs> น่าเกลียดว่ะ ของพี่ก็ไม่ได้ยากนี่ของพี่ก็ไม่ได้ยากโก้
เป็นควันแล้ว เป็นควันแล้วเป็นกระสอบทราย
<laughs> Smoker
<laughs>
มิสเตอร์กระสอบทรายเฮ้ย
ไม่มีดาบ ไม่มีดาบ
damage มันก็แบบ <laughs> ใช้ได้ดีกว่า
แต่ผมใช้ได้กว่า ถึงจะเป็นโลเกียก็เถอะแต่มันก็ตีเอาหน่อยจะตีตายเอ้า
ให้พี่ช่วยไหม
เป็นหมูแล้วมัน damage เดี่ยวว่าทำไมมันตีไม่เข้า
ให้พี่ช่วยไหม
แมว ไปทำการของพี่
ของพี่ฟาร์มง่ายมากเลยอะตอนแรกนึกว่าจะยากนะเนี่ย damage มันแรงนะถ้ามันเล่น
ไม่เป็นไรพี่ผมเชื่อ ผมเชื่อตัวเองได้ไม่เป็นไร
เอาเลยเอ้ย <laughs>
<laughs>
ช่วยตัวเองได้ก็
อ่าพี่ ผมใช้ห้าวันไง
<laughs> วันเนี่ย
ใช้ห้าวันเท่านั้น
เปื่อยหมดแล้วไงล่ะ
<laughs> อยากให้อาลองเกิดวะ
ไม่ไม่ต้องเกิดดีละ
ทำไม
ขอฟาร์มอย่างสบายสบายสักวันเนอะ
ผลพี่ ทำไม
เออ
ฟาร์มเสร็จก็ขี้เกียจละฟาร์มเสร็จก็ไปหาตีบอสต่อ
เราลองไปรัดเวลไหมล่ะโก้
แล้วพาวันนี้จะว่ารัดอะไรได้อีกอะ
รัดยาง
<laughs> ยางครับ
เฮ้ยโก้
อะไร เฮ้ยอะไรเกีย
อะไร
เฮ้ยพี่ไม่ได้เอาเอาผลจากคนอื่นไม่ได้
เออทำไมอ่ะไม่ได้อะทำไม
ขี้โกงเกินไป
ทำไมอ่ะ
มันขี้โกงเกินไปไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะเอาไหม
ได้ดิ ทำไมไม่ได้วะก็ได้หมดแหละ
ไม่ได้ เอามาเอามาเอาให้ผมมา
โอ้โห ขอบคุณมากครับที่หลังไม่ต้อง
เขาช่วยพี่ฟาร์มอ่ะเกลียดเรื่องผลไฟ
เฮ้ยพี่ยังไม่ใช้เลย
ไม่ผมใช้ปะ
พี่ใช้ดีไหมก็ อืม มันก็น่าอร่อยดีนี่ก็
ผมไม่ผลโลเกียไม่เอาเลย อืมศักดิ์ศรีอ่ะ
เฮ้ยช่วยจริงๆนะเนี่ยรวมรวมดิจะช่วยเนี่ย
ขอบคุณทีหลัง
damage พี่มันไม่ได้นี่
พี่ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาดิ เออนั่นแหละเห็นป่ะ
ไม่ต้องพี่ไปฟาร์มที่เดิมของพี่ผมไปกลับไปจาก จากกลับไปจากที่เจ้ามาซะ
บอกเอาบอกเอาบอกเอาบอก
อะไร
เอาบอก เอาบอกเอาบอก ผลไฟมันหวานมาแล้วจ้า หิวอ่ะก็พี่หิวอ่ะก็ขอรับประทานได้ไหมก็ไม่เท่าไหร่ละ
ไม่ไม่เอา อะไรพี่ เขาทำอะไรของเขาอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เขาจะช่วยเราไง
พี่ พี่เท่าไหร่
กูเวลเท่าไหร่พี่ไปสิบห้าละป้าเปลี่ยนเกาะเหอะ
ผมไม่โอสิบสาม
นะสิบสาม
โอ้ยตีตายหมดแล้วอ่ะ
เขาช่วยไงก็
ไม่ไหว
อ่าอ่าให้อันนี้อ่ะเอาไปกิน
ทำไม
เอาไปเอาไปไป damage โก้มันกังเกินไงเฮ้ยไม่กินอ่ะ มันเอากลับมันเก็บไปละ
เอามา
<laughs> มันเก็บไปละมันกินกันไปแล้วก็
อย่าอย่าหันกลับมามอง
เกาะต่อไปก็คือเกาะลิงกังนะครับ
หัน เอาตกน้ำตาย
เออ <laughs> เอาหิ่งห้อยไปแค่หิ่งห้อยแท้ๆ
เอาเอา
<laughs> มันบ้าโก้พี่ว่าสติมันน่าจะเลอะเลือน เฮ้ยโก้โก้ด้านหน้าเรามีใครก็ไม่รู้อ่ะโก้ฟาร์มตรงไหนอ่ะ อ๋อ ดูดิ
เฮ้ยบินไปแล้ว
โอ้พี่ยังฟาร์มยากโอ้โก้
โอ้โหบินทีหนึ่งใช้หนึ่งร้อย stamina เลย
โอ้โก้ดูพี่ดิ
ไม่ยอมกินผลไฟเข้าไปอ่ะ
เอาโก้ไม่กินไง
เอาผมก็ไม่ได้บอกให้พี่ไม่ให้กินเนี่ย
พี่สายโยนให้แต่โดนไอ้นั่นลักกลับไปคืนละ
ไม่พี่เขาเป็นการว่าส่งคืนเจ้าของไงนั่นแหละคำคม
พี่
คำคมของเรา
คำพงโก้เพื่อนโก้อะ จ้า
สงสารสงสารฟังข้างล่างก็ได้ปะ
<laughs> นิสัยไม่ดีเลยวะ
สงสารปะ
พี่ไม่เคยทำแบบนี้กับโก้เลยรู้ไหม
เฉพาะเฉพาะฉากที่ตัดออกใช่ปะ
<laughs> ตัดเอาให้หมดเลยนะลูก
เฉพาะฉากที่ตัดออกฉากที่พี่พูดเองนะพี่ผมไม่ได้พูดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตัดออกอยู่ดีแหละ
เอาแล้วทำไมลิงน้อยจังอะเกาะเนี้ย
นี่ โอ้ย
ไปโดนลิงแต่สู้กับลิงไม่ไม่ได้นี่ไม่ไหวเลยจริงๆ
<laughs> กัดกระลิงทุกวัน ทะเลาะอยู่กับลิง
ไม่ไหวอะอย่าหวังว่าจะ
เอ้ย
เลย
ไม่อยากเป็นอะไรญาติจนสลัดเขานอนอยู่บ้านแล้ว นอนแล้ว
อยู่บ้านพี่เหี้ยละ
ขี้เกียจเป็นละใครจะเป็นก็เป็นไปเลย
เป็นโจร
เพ้อเจอ พี่พี่ไม่ขายให้แล้วนะโก้
ไม่ใช่โจรสลัดแต่เป็นโจร
เป็นแบบนี้พี่ไม่ให้ดูแล้วนะโก้
โคตรน่าเกลียดเลยพี่ยังทำให้ผมคิดถึงมันอีกแล้ว พูดแบบนี้ไม่ให้ดูเลยนะ
แบบนี้พี่ไม่ให้โก้ดูแล้วนะ
ไอพี่พี่ไม่ไม่ยอมเอฟเฟพี่มันไปอ่ะ
ไม่เอาเฮ้ยโก้โก้ <laughs> please
อะไร ไปเจออะไรมาอีก อ๋อ มันอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าดู
ผมไม่เห็นเลยทั้งนั้นแหละได้ปะได้ผลปะนั่นไงวะโอ้หมดควันนะ ไอ้ เฮ้ยผลควันก็ไม่ได้แย่นะพี่โลเกีย
เออโนเกีย
เอาผลหายนะ
ไม่ไม่พี่พี่ทิ้งมันพี่ทิ้งพี่ทิ้งมันโก้
เอาได้เฉยเอา
เป็นไงพี่บอกแล้ว
เอ้ย ผมกี้เข้าไปแล้วพี่ไม่เป็นไร
อมอมไว้ก่อนให้เพิ่งกิน เผื่อต้องใช้
กี้เข้าไปแล้ว เดี๋ยวพี่ต้องใช้ในกรอบวากี้เอาไหมทุก
<laughs> ภาพ
มันจะพักนึงก็โง่เอาผลมาดิ
แผนสูงแผนสูง
ตีบอสไปตีบอสไปตีบอส
เดียวยี่สิบอยู่เลย
ก็ยี่สิบอะแหละ
โอ้ <laughs> quest เดียวเนี่ย ช่วยดิช่วยพี่ดิ
ไหนวะไหนวะ
คนไหนก็ได้หมดแหละ
เนี่ย ทีเดียวเท่านั้นนะ ทีเดียวเท่านั้น
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อยังไม่เสร็จอีก
ยังไงอีกตัวหนึ่ง <laughs> เสร็จช้าไงก็
สัญญาตัวนี้ให้
ดูดิสบายแท้
ไอ้ต้องมีน้ำใจ เอายืนดูยืนดูไงไม่ไม่ยอมกินผลเนี่ย ไปเร็วเร็วๆไปตีละเควสไม่รับเหรอ
เรียบร้อย ไปดิ เออลืมไปแป๊บนึง
ควันขโมง
<laughs> น่าเกลียด
<laughs> บินไปแล้ว
เลยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงกำลังมา
โอ้ ย โคตรแรงเลย
มาด้วยความเร็วแสง
ยิงโคตรแรงเลย โอ้ยไม่เข้าเลย
เว้ยล่างตกน้ำเกือบตาย ตีมาดิ มันแรงแต่ว่า damage กี่นะ
damage สี่สิบสอง
อู damage พี่เก้าสิบเอ็ดอะโก้โก้ทำได้ทำ damage ได้เรื่อยๆนี่
ใช่เหรอเออว่ะ มันเป็นมันเป็นควันพิษเนี่ยว่ะ
<laughs> คนขโมง โก้สูบซาบอ นี่ไง
อ๋อ ผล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 
ตาย ตาย
ผลหาย ฆ่ามัน
อืม ฆ่ามัน
พี่อยากฆ่ามัน
นี่ไง เคี้ยวเฟี้ยวมากไหมวะ
เอามันที่มันจะตายแล้วพี่
เออ
มันไม่
อีกทีนึงอ่ะ
ไม่มี damage เอาผลตีเอาผล
เออเอามัน เออ easy bro
ไป
อีกทั้งสองเวลกว่าจะเปลี่ยนเกาะได้
ไม่ได้วะยังเปลี่ยนก่อนไม่ได้วะ
อีกสองเวล <laughs> แย่ละ
ตาย
รัดเวลไหมก็ สนป่ะ
เหี้ยเลย
สนป่ะสนป่ะ
บากี้ ฮะ
สนไหม <laughs> ไม่อยากไปบาร์กี้อ่ะไปรัดเวลที่อื่นได้ไหม
ทำไมทำไมพี่ปงกับบากี้อ่ะ
เพราะว่าบาร์กี้มันโสกังวดไปก็ตายฟรีอ่ะก็
เอาพี่มันเป็น ฮะ
ไปพี่ก็ไปตายฟรีอ่ะบาร์กี้อ่ะ
อะไรนะพี่ท้าผม พี พี
<laughs> น่าเกลียดก็มีคนท้า พี พี อ่ะไปไปไปสั่งสอนหน่อยดิ ไปสั่งสอนหน่อยดิก็
พี่มากินผลควันมายังไงพี่ก็ต้องไม่ใช้เหมือนเดิมเนี่ยแหละ
นี่
ผลไฟก็ดีอยู่แล้ว
<laughs> น่าเกลียดว่ะงั้นพี่กินก็ไปตั้งนานละ
ไม่เป็นไรพี่ คนเรามันต้องมีน้ำใจต้องใช้ผลเดียวกันฟาร์มเออ กำลังพัฒนาการน่าจะคอนมันเหมือนมันเหมือนอะไรวะเอ๋อะไรวะ ผลเงาจะไปได้ดีมากเลย
<laughs> ไปละ <laughs> ไปละ ไอพี่โจมตีเรือได้ด้วยโก้คืออะไรวะ
ไม่ใช่เรือพี่เรือผมไง
โก้ดู โก้
มา
ดูดูดูมันพิมพ์ดิ
ไม่ควายเลย
ไก่
เอาแล้วพี่เราเจอคนประจันบานกันแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรเราต้องปล่อยเขาเป็นเรื่องปกติก็ <laughs> ไก่
เฮ้ยอย่าดู
ไอ้โก้ด้านหน้ามีเรือ
โอ้น่าเกลียดเลย
โก้ โก้โก้กลัว เอาป่ะเอาป่ะเล่นแม่มเลย นี่ไง <laughs> ขับมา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 
แล้วก็โดนลีตาย นับไม่นับ
โอ้
ผมบอกพี่แล้ว
อะไรโอ้พี่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนะโก้
โอ้ยตีไม่เข้าเลย
นี่ไง เข้าอยู่
นิดเดียวเอง
สุดละแคมป์
มาละ
นี่ไงได้อยู่
ไม่ไหววะ
หาคนช่วยไหม
นั่นไง
<laughs>
น้ำตาจะคอเบ้าเลย
นี่ไง เฮ้ยโก้มีคนมา
มันสู้ยังไงเนี่ย
ช่วยฉันด้วยเฮ้ยโก้มันมีกระบอกปืนด้วยโก้ดูเขายืนดูความสมเพชของเรา เฮ้ย
เฮ้ย ในที่สุด
เฮ้ย โก้ช่วยด้วย
ในที่สุด
วะ ขอบคุณมากวันหลังไม่ต้อง นี่ใช่ตัวเดิมปะตัวเดิมต้นคลิปอะ มันหายเอ้า
มันฆ่าไปแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยดิเฮ้ยกูจะไปเปิดทำไมอ่ะ <laughs> เหงาจริงๆเลย
เฮ้ยเขาเขาเขาช่วยดีเอาหรอ
เออเขาช่วยเราอยู่เนี่ยเนี่ยอีกทีเดียวพี่ขอพี่ขอ ของพี่มันโสกังกว่าโกอีก
เออ bro come on
ว้า นี่ไง ว้าว
bro thanks for
เอาแตงผิด
มามาผมผมต่อมา เราจะเราจะเอากี่เวลพี่
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ดูเหมือนเขาจะช่วยเราได้นะนั่นไง
ใช่ดูเหมือนเขาจะช่วยเราเขาเป็นคนดี
นะพี่เนี่ยแหละเราไม่ต้องให้ใครละเราเราให้คนนี้เราไม่ช่วยเราเฮ้ยทำไมเอ็นเป็นเบคอนอ่ะ
<laughs> เขาตีตายหมดเลย
ชีวิตเราทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้เลย
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ลำบากลำบนจริงๆเลย
ตอนแรกมันก็เป็นผลดีนะ นั่น
<laughs> อะไรก็ก่อนตายทำพิษไหมเออเกิดไหมล่ะกับบอยเกิดปะ
เกิดเกิดเกิด
แล้วเราเขาอยู่ไหนอ่ะบอกแล้วเขาไปแล้ว
จะอยู่ทำไมอ่ะ ชีวิตต้องเดินหน้าต่อ
เอ้ย เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่แปลว่าอะไร
เพื่อเป็น โอ้ เป็นวิญญาณร้ายแล้วเนี่ย
<laughs> เร็วดิ
วิญญาณร้ายมานี่
ไม่โดนดิสภาพ
เออ
บินไป
ทำอะไรอยู่วะน่ะ ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยชีวิตเนี้ย
ทำอย่างเงี้ย
<laughs>
งูเงี้ยวเขี้ยวขอ มันต้องมันต้องมันต้องแล้วจังหวะนี้ก็เดี๋ยวพี่ไปหาแป๊บ
ไม่ใช่น้องหมา
อ่าไม่มีผลประตูว่ะกดผลประตูถาวรเลยละกัน
ยี่น่าเกลียดอ่ะ
เอาละโอเคซื้อสด <laughs> ซื้อสดเลย
เอาพี่นี่เหรอ
เออ
ไม่เก็บแจกจะพี่เหรอ
ไหนอะเกาะมันชื่อเกาะอะไร
ตัวเอฟน้ำหน้าตัวเอฟน้ำหน้าเลย <laughs> อังกฤษโนหนึ่ง
โอเคพี่ช่วยเองพี่ช่วยเองนี่นี่นี่
วอเตอร์
นี่ นี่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 
เนี่ยแล้วรหัสพี่นะพี่นั่นน่ะรหัสพี่นั่นน่ะ
เดี๋ยวรอรอแป๊บรอแป๊บรอมาก่อน <laughs> นี่ไงก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง
อะไรเดี๋ยวมอง
เราทำ damage ก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้น่าจะได้แล้วแหละพี่ว่า
ไม่ได้มันไม่ไหวต้องเยอะๆกว่านี้
ไม่รู้อะไม่รู้อะตีละตีละ <laughs> มันใกล้ตายแล้วนะ
ตายเหรอ
นาโก้อีกนิดเดียวเนี่ยก็ตายแล้วเนี่ย
ผมตีมันเอง
ฆ่ามัน พี่เอง โอเคทำ damage ละโก้จับมันดิ <laughs> อะไรวะนั่นน่ะ
เอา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 กระสุนไว้ไหมผมอ่ะ
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโก้อีกนิดเดียว
ผลควัน damage มัน
บินหนีบินหนีบินบินดิวะว้า
มันตายแล้วพี่
ฆ่ามัน ฮะ
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ก็ไม่ได้เลยเลยผมบอกแล้ว
เออไม่ได้อะไรเลยอ่ะเงียบกริบเลยโก้
ผมบอกไปแล้วเห็นไหมอ่า
เอาละครับคลิปนี้นะครับถือว่า fail นะครับตีไม่ได้อะไรเลยนะครับจากบอสเพราะว่าพวกเรา damage น้อยมากแล้วก็ skill การโจมตีเนี่ยไม่มีเลยนะครับก็คือมีแค่ skill เดียวที่ใช้โจมตีได้ของโกมีหลาย skill ก็ตามนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถฆ่าได้นะครับเพราะว่า damage เบานะโสกังเพราะกินผลไฟไม่กินไงอยู่ไหนอะ มาหน้าเกาะหน่อย
ไอตัวนี้ ไอตัวนี้มันมันถามหาไอแอบวะฟังกี้ใหญ่เลย
เฮ้ยโก้โก้โก้ขึ้นมาดิขึ้นมาดิเนี่ยเนี่ยอยู่หลังเนี่ยอยู่หลังเฮ้ยตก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 
พี่อยู่ไหน
โอเคครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย อืม
เอ้ยมีการสามลบสามด้วยวะ
ใช่รอบแรกก็เป็นคนฆ่าพี่เองดิ
เอาว่าพี่ลองพีพีผมเลยมันมันได้ปะ
<laughs> มาดิมาดิมาดิ
มัน damage ขนาดไหนวะ
<laughs> เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยแรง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  งูเงี้ยวเขี้ยวขอ เด่นลิ้นเด่นลิ้น <laughs> เกือบละเกือบละ